บางทีก็ถ้าเราเก็บแบบ ที่ว่าเหลือที่ว่าเราเก็บไว้กินเองนะเพื่อนๆเราก็จะ ส่งขายออกไปเนาะ ที่นี่มันดีอยู่อย่างหนึ่งคือเราสามารถ ลงขายในเว็บไซต์ได้เพื่อนๆใครที่เขาอยู่ตามเมืองใหญ่ๆอะไรเงี้ย ที่เขามีป่าน้อยอ่ะเพื่อนๆโอ้เก็บยากจังเลยอ่ะ เขา คนที่อยู่ตามเมืองเขาก็จะออเดอร์เนาะเมื่อกี้ก็เพิ่งรับออเดอร์เพิ่มมาอีก2 กิโล <laughs> แต่ยังไม่ได้รับปากว่าให้มาเอาตอนไหนเนาะ เก็บไปเรื่อยๆอะค่ะ เก็บแบบ ใจเย็นๆอย่ารีบร้อนเนาะถ้าเกิดว่าเราจะเข้าป่าน่ะ ก็ต้องมีเวลาจริงๆเนาะเพื่อนๆเพราะว่ามันใช้การเดินทางน่ะเพราะว่า ก็อยากจะให้แบบ เราก็บอก ลูกค้าไปว่า เขามันหายากเนาะเห็นไหม ตรงนี้ที่เขาให้ตัวเองมาดูอ๋อเห็ดขาลายเหรอเห็ดผึ้งขาลาย ไปเห็นเห็ดผึ้งขาลายพ่อมีอยู่นะ เขาไม่กินเห็ดขาลายน้องสาวเจน่ะ เขาบอกว่ามันไม่สวย <laughs> โอ้ย ขาไม่สวยเขาบอกดูเพื่อนๆพอได้อยู่นะ เก็บสะสมไปนี่ ทีละขีด2 ขีดเนาะก็เหมือนกับ เก็บสลึงพึ่งบรรจบให้ครบบาทใช่ไหม นี่อย่าให้ขาดแม้แต่น้อยให้ครบกิโล แต่เราก็ใจดีนะเพื่อนๆเวลาเราเก็บไปแล้ว มีเหลืออะไรเงี้ยเราก็แถมให้ลูกค้าไปเนาะ ช่วยเหลือกันไป ลูกค้าไม่ใช่ลูกค้าประจำเรานะเพื่อนๆเป็นลูกค้าที่มาตาม เว็บไซต์แล้วก็มาตามYouTube ด้วยนะเพื่อนๆเขาดูอย่างเงี้ย เขาก็จะถามเราว่ามีไหมอะไรเงี้ยอยากได้พริก เจ๊ไปทำคลิปพริกก็ ถามอยู่นะ เจ๊ก็บอกว่าให้ติดต่อไปเลยค่ะโดยตรงเนาะไม่ต้องถามเจ๊ก็ได้ ช่วยเหลือกันเพื่อนเนาะ ชีวิตคนเราอะไรมากมาย ช่วยเหลือกันเนาะ เนี่ยยังสดใสอยู่เลย <laughs> เก็บอีกนิดนึงนี่ตรงนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันแห้งเขาก็จะไม่โตนะเพื่อนๆเนี่ย รู้สึกว่าจะแห้งแล้วด้วยนะ นี่ดูเพื่อนๆใหญ่อยู่ เนี่ยถ้าได้ดอกแบบนี้นะเพื่อนๆแป๊บเดียวได้กิโลหนึ่ง แต่เราก็ <laughs> น้องสาวเจออีกแล้วเพื่อนๆถ้าเราเข้าป่าไปลึกๆเพื่อนๆเราเจอแน่นอนค่ะ เนาะป่าสวีเดนอะ อยู่เมืองไทยตัวเองเคยเก็บเห็ดไหมเจ๊ถามน้องสาวก่อน เคยเก็บไหม เก็บเห็ดอะไรเหรอ เห็ดระโงกแล้วตัวเองรู้ไหมว่าเห็ดระโงกที่นี่ดูเป็นไหมอ่ะ เจ๊ถามก่อนเพราะว่าเจ๊ดูเห็ดระโงกไม่เป็นหรอกนะ <laughs> เจ๊บอกไว้เลยนะว่าเจ๊ไม่ใช่ผู้รู้เห็ดนะเจ๊จะเก็บเฉพาะเห็ดที่แบบเขานิยมกันเนาะที่นี่เนาะ ที่ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเห็นแบบเห็ดอะไรกินได้อะไรเยอะแยะอย่างเงี้ย เจ๊ก็จะมีแบบให้ดู เท่าที่เจ๊รู้เนาะ ไหนโอ้เยอะเหรอ อุ้ยเขาเจอเยอะอะเพื่อนๆ ขายาวมาก เก็บเก็บ อุ้ย อุ้ย มันเละ เก็บไปก่อนค่ะ เก็บไปสะสมไว้ก่อน อุ้ย ตรงนี้ทำไมเก็บยากจัง เก็บยากมากเลยค่ะเพื่อน ดูเด้อ ดอกแบบนี้เอาไปต้มแล้วก็ ไปผัดคู่กับเส้นมาม่านะคะเพื่อนๆเส้นหมี่เหลืองนะคะเพื่อนๆเนี่ยอร่อย เดี๋ยวเจ๊ทำเมนูสักเมนู ให้ดูเนาะ เป็นเมนูเอาใจฝรั่งได้ด้วยนะแล้วก็เอาใจเด็กๆได้ด้วยนะเพราะว่าถ้าเด็กๆชอบกินเห็ดนะเพื่อนๆ ก็สามารถแบบผัดเข้าไปแล้วก็ ลองให้ ชิมสักอันสองอันนะคะเพราะว่า ถ้าในจามที่เจ๊ ชิมเห็ดนะให้เด็ก ทาน ในระยะน้อยๆเนาะสักดอกสองดอกพอเพื่อนเพราะว่าเห็ดเขาอาจจะทำให้เราท้องผูกได้เนาะ ท้องอืดอ่ะเพื่อนๆท้องอืดเนาะขอโทษค่ะ อุ้ยมุดมุด <laughs> มุดใต้ป่าโอ้ยนี่อุ้ยเนาะสวยมากเลยอ่ะ อุ้ยอวบ อวบอันอลังการดู ว้าย ปิดดีๆเลยค่ะนี่ นี่จ้าเพื่อนๆจ้า นี่จ้าเพื่อนๆโอ้ ไม่มีไม้แถวนี้ เก็บเก็บ แห้ง ฝนหยุดตกเพื่อนๆนะ แต่เขาก็ยังอุตส่าห์ขึ้นให้เด้อนี่ ดูต้นเขา ใส่กล่องไปก่อน เจ๊เอากล่องมาใส่เห็ดเหลืองต่างหากนะเพื่อนๆเพื่อแบบ ลดการ ทับถมกันเยอะๆเพราะว่าเขาถ้าเราทับเยอะๆมันจะแตกไงเพื่อนๆ ตอนนี้เราเห็นแบบอันเล็กๆเจอทุกคลิปเลยค่ะอันเล็กๆน่ะ นี่ดู สวยอ่ะ มีไหม <laughs> ต้องหาข้างๆด้วยเนาะ ปิดด้วยค่ะตรงนี้ ตรงนี้เก็บไปเหอะทั้งหมดว้ายนั่นไงมีตรงนั้นด้วยนั่น นู่น เห็นไหมเพื่อนๆนั่น นี่ อุ้ย ได้ทีละกำทีละกำอย่างเงี้ยโอเคแหละเพื่อนๆเนาะ สะสมไป เดี๋ยวข้ามไปเก็บอีกฝั่งหนึ่งก่อน นี่เลย มีไหมอยู่ใต้นี้ คุยกับเห็ด คุยกับเห็ดคุยกับเพื่อนๆด้วย เห็ดหนังไก่เพื่อนๆนี่ นี่เอาไป ผัด น้ำมันหอยเพื่อนๆนี่อร่อย นี่ ยังไม่ทำความสะอาด <laughs> เก็บไปก่อนนี่ค่ะ ดอกกำลังอุ้มๆเลยนี่ เห็ดหนังไก่ โอ้ย โอ้ย คือหญ้าเขาฝ่าเขาเรียกอะไรอะ หญ้าเขากั้นเอาไว้ทำให้ดอกเห็ดแตกหมดเลย <laughs> โอ้ย อวบเหลือเกิน อ่ะ
ดอกสวยดอกสวย
ไหนดู
อี
ปิดเขาหน่อยเด้อ ตะมุตะมิ
ปูตะมี่
<laughs> ตะปุตะปิตะมุตะมิอุอิอุอิ เพราะว่างวดที่แล้วเจ๊ก็มาดูแต่มันไม่ขึ้นนะตรงนี้ <laughs> มางวดนี้โชคดีจังขึ้นให้ด้วย นี่ บางทีเราจำสถานที่ไม่ได้ไงเพื่อนๆนี่ ดู <laughs> อุ้ยไหนออกสิ เดี๋ยวเจ๊ก็จะเอากิ่งไม้มาวางไว้คืนเพื่อนๆจ๋า เอามาบังไว้กันหมูป่ามาคุยมาเขี่ยเอาเนาะดู อุ้ยเนี่ยอยากได้ดอกแบบเท่านี้เวลาเรา เก็บออเดอร์เนาะ อยากได้แบบดอกสวยๆงามๆขนาดนี้เลยจ้านี่ <laughs> โปรดสังเกต อุ้ยเนาะ อู้เก็บไว้ดอกหนึ่งอ่ะปิดไว้คืน <laughs> สวยกำลังจะก้าวไปดูเพื่อนๆโอ้ยเนาะ กำลังจะไปต่อนะเห็นอีกอะ่ะ โอ้นี่ มีอีกไหมใต้นี้ ไม่มีครับ อุ้ย ดู เห็ดผึ้งขาลายเจอแล้วเพื่อนๆนี่ อุ้ยดู เขาก็ไม่น่ากินนะเพื่อนแต่ว่าเจ๊ชอบกินนะ นี่ดูลูกเขาอยู่นี่ ปิดไว้ก่อน เผื่อเรามีโอกาสมาเก็บ ทัน อีก 2-3 วันข้างหน้าเนาะนี่ อันเนี้ยเขา เป็นหน้าที่เขาจะต้องออกแล้วนี่ <laughs> เขาเริ่มมาแล้วเพื่อนๆจ๋า